ครับสวัสดีครับเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับวันนี้มีพระที่สวยงามมากนะครับ ซึ่งผมนะครับได้รับจากนะครับคุณพี่ณัฐพงษ์พยัคฆ์สิรินะครับที่ส่งมาให้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นถ้าเรียกแบบให้ถูกต้องเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังฝากกรุวัดสตือนะครับ นะแล้วก็ ที่สำคัญคือเป็นพระที่อยู่ในยุคปลายด้วยต้องบอกว่าวัดสตือเนี่ยสร้างพระนอนนะครับเสร็จเนี่ยอยู่ช่วงปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยสิบสาม นะครับแล้วพระเนี่ยนะครับมีพิมพ์เนี่ยตั้งแต่ ยุคสองสี่ศูนย์แปดใหม่ๆไปจนถึงยุคปลายเพราะว่าเนื้อหาพระเนี่ยมีความสวยงามมากนะครับมีทั้งความคมชัดด้วยนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าการสร้างพระนอนเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ย ที่องค์ใหญ่เนี่ยไม่ได้ใช้เวลาสร้างปีสองปีแน่นอนนะครับ มีนัก ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของโบราณวัตถุเรื่องพระสมเด็จก็ดีนะครับก็ได้วิเคราะห์กันไว้ว่าต้องมีอย่างน้อยในหกปี ในการก่อสร้างนะครับและที่สำคัญก็คือว่าพระที่ท่านได้เห็นเนี่ยมีทั้งพุทธศิลป์ความคมชัดความสวยงามที่สำคัญเนี่ย ถ้าพูดถึงในอดีตเนี่ยก็ถือว่าเป็นพิมพ์นิยมองค์ครู และที่มาที่ไปเนี่ยของพระเนี่ยนะครับก็ได้จากชาวบ้านแถวนั้นซึ่งต้องต้องบอกว่าหากพูดถึงพระสมเด็จวัดระฆังกรุวัดสตือเองเนี่ย ที่ผ่านมาหลายคนอาจจะไม่คุ้นหรือไม่รู้จักนะครับ แล้วก็ด้วยความสวยของพระเนี่ยบางท่าน ก็อาจจะเคยได้ไปแล้วก็ตีว่าเป็นวัดระฆังด้วยเนื้อหาที่ทำได้ยากนะครับ แล้วก็ มีความพิเศษมีความสวยและหลายๆอย่างที่เป็นยุคปลายเนี่ย พิมพ์เนี่ยนะครับก็จะเป็นพิมพ์เดียวกับกลุ่มวัดระฆังเลยนะครับ และที่สำคัญคือช่างที่แกะเนี่ยหลายพิมพ์ก็เป็นฝีมือช่างหลวงด้วยซึ่งเดี๋ยวเราจะค่อยๆเปิดเผยให้เห็นหลายๆพิมพ์ครับวันนี้ลองไปชมพิมพ์ที่หลายคนเคยเรียกว่าพิมพ์เสียดมนะครับหรือพิมพ์นี้เนี่ยเป็นพิมพ์ที่เรียกว่าเป็นพิมพ์ สุโขทัยเชียงแสนสิงห์สองอันนี้ พอย้อนกลับไปทำไมหลายคนบอกว่าอาจารย์เคยพูดสิงห์หนึ่งบ้างสิงห์สองบ้าง คือ มันไม่ได้ผมนึกจะพูดนะครับ <laughs> แต่ว่าต้องดูตัวสังคติที่พาดลงมาครับถ้าอยู่บนๆเลยเนี่ยนะครับก็ตรงนี้ก็สิงห์หนึ่งแต่ถ้าลากลงมานะครับอยู่ประมาณกลางอกก็จะเป็นสิงห์สองซึ่งพระที่อยู่ในพิมพ์เนี้ยกลุ่มเดียวเนี้ยมันมีมีทั้งสิงห์หนึ่งแล้วก็มีทั้งสิงห์สอง เราก็เลย ผมพยายามจะพูดถึงกลุ่มพิมพ์นะครับ คำว่ากลุ่มพิมพ์เนี่ยหมายความว่าไม่ได้เหมือนกันเป๊ะแต่ว่าอยู่ในกลุ่มพิมพ์เดียวกัน เพราะถ้าเราจัดหมวดหมู่แยกเป็นกลุ่มได้ผมพูดเสมอนะครับก็จะเป็นการแยกและทำให้จำแนกได้ง่ายขึ้นคำว่ากลุ่มพิมพ์ไม่ได้หมายถึงจะต้องเหมือนกันเป๊ะแต่จะมีลักษณะ ที่บังคับใกล้เคียงกันหมายความว่าช่างเนี่ยมีหลายคนหรือช่างเดียวกันแต่ต้องการแกะผ้ากลุ่มพิมพ์นี้เนี่ย แกะกันคนละครั้งคนละแม่พิมพ์ก็มีความคล้ายกันแต่ว่าไม่เหมือนกัน แล้วก็หลายคนนะบอกไปตั้งทำไมมีสุโขทัยนะครับมีเชียงแสนมีอู่ทองก็ต้องบอกว่า หนึ่ง เรื่องนี้ท่านเตรียมประวายเองก็เคยพูดว่าพุทธศิลป์ที่ใช้แกะพิมพ์พระมีสุโขทัยเชียงแสนอู่ทองซึ่งอันนี้นะครับสามารถไปเปิดในหนังสือของอาจารย์เตรียมประวายได้นะครับ สองมีหลายแม่พิมพ์นะครับหลายแม่พิมพ์หินที่มีการระบุข้างท้ายว่าเป็นพระพิมพ์สุโขทัยอู่ทองเชียงแสน สามนะครับ พุทธศิลป์หลักๆพุทธรูปไทยเนี่ยใครที่ศึกษาพุทธรูปสะสมพุทธรูปจะทราบดีนะครับว่า ก็จะมี อู่แสนสุขเรานี่แหละนะครับอู่ทอง เชียงแสนสุโขทัย ก็จะทราบดีแล้วช่างในอดีตเขาก็แกะกลุ่มตามนี้เพราะเนี่ยการจัดพิมพ์พระถ้าเราปฏิเสธของการจัดที่เป็นมาตรฐานทางพุทธศิลป์ที่มีในไทยแล้วเนี่ย แต่เราไปบอกเรียกอ่ะนี่เรียกลุงพุทธนี่เรียกเสียโดมเรียกนู่นนี่นั่นหรือมีชื่ออีกเป็นร้อยๆชื่อ มันจะยากในการจัดพุทธศิลป์ในการจัดมาตรฐานเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ มาหลายปีแล้วนะครับการจัดมาตรฐานเนี่ยเราก็ต้องเรียงตาม ลักษณะที่เป็น สากล ในเชิงการจัดศิลปะในไทยจริงๆนะครับแล้วก็จัดหมวดหมู่เมื่อคนศึกษาได้ดีเนี่ยก็จะสามารถแยกกลุ่มได้นะครับโอเคล่ะจะมีบางพิมพ์บ้างที่พุทธศิลป์มีความเกี่ยวจะดูเป็นสุโขทัยก็ได้เป็นเชียงแสนสุโขทัยก็มีซึ่งเหล่านี้มีหรือจะดูคาบเกี่ยวเป็นอู่ทองมีครับ แต่หากเราไม่จัดหลักไว้เลยเนี่ยมันก็จะแยกกันไม่ได้จัดแยกพิมพ์ใหญ่แยกพระประธานเอาไว้อันนี้สรุปเบื้องต้นให้ก่อนที่จะไปดูนะครับเผื่อบางคนมีคำถามและถ้าติดใจสงสัยให้ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนๆก็จะมี และคลิปก็ต้องดูเป็นช่วงด้วยช่วงก่อนที่จัดมาตรฐานแล้วก็จะเป็นช่วงที่รีวิวร้อยร้อยกว่าคลิปถึงสองร้อยคลิปแรกเนี่ยจะเป็นรีวิวทั้งหมดนะครับว่าโอเค หนังสือเล่มนี้พูดอะไรใครพูดอะไรพูดอะไรพอหลังจากจัดมาตรฐาน ไอ เอส โอ ไปแล้วเนี่ยก็จะมีการจัดอีกรูปแบบหนึ่งอันนี้ก็คือวิวัฒนาการนะครับแต่ว่าโดยทั้งหมดนี้นะครับผมก็จะมีค่อยทำสรุปเรื่องเก็บพระสมเด็จตามตำราเป็นบทต่างๆครับ นะครับเดี๋ยวเราไปชมพระด้วยกันครับ นี่นะครับเราดูนะครับเราจะเห็นได้ว่า พระนะครับ อ่าเราดูนะครับรายละเอียด นี้นะครับสิ่งที่เราพบนะครับก็คือเราพบว่า มีชายจีวรเนี่ยเป็นพิมพ์ใหญ่แน่นอนแต่เราเจอเส้นแซมหนึ่งเส้นนะครับในมาตรฐานเราก็จะจัดเป็นพระที่เป็นพระประธานนะครับส่วนซุ้มนะครับจะเห็นได้ว่าซุ้มเนี่ยไม่สมมาตรนะครับเอียงเล็กน้อย แล้วก็ฐานเขียงนะครับ ตรงนี้ตรงสอบตรงด้านซ้ายมือเราของพระเฉียงเล็กน้อยเนี่ยเราก็ตัดเข้าสุโขทัย และเกตเนี่ย ตรงนะครับแต่ว่า จริงๆอ่ะไม่ทะลุซุ้มนะครับนิดหน่อย อันนี้จัดอยู่ในสุโขทัยเชียงแสนนะครับเพราะว่าองค์พระเป็นแบบเชียงแสนเลยเห็นไหมฮะ แขนล่ำแต่ว่าจะมีสังคตินะฮะยาวลงมาตรงนี้ นี่เห็นสังคตินะครับยาวลงมาตรงนี้เป็นสิงห์สองนะครับซึ่งพิมพ์นี้นะครับ เราจะรู้จักแล้วก็เรียกเข้ากลุ่มพิมพ์ที่เรียกว่าเป็นกลุ่มพิมพ์เสียดมนะครับกลุ่มพิมพ์เสียดม แต่ว่าถ้าจัดตามพุทธศิลป์นี่ก็เป็นสุโขทัย เชียงแสนนะครับสิงห์สองนะครับ ด้านหลังมีรอยกาบหมากบางๆนะครับอันนี้ก็คือกลุ่มที่เป็นพระสมเด็จนะครับ วัดระฆังที่ฝากอยู่กรุวัดสตือเพราะอันเนี้ยเวลาเรียกเราเรียกตามผู้สร้างนะครับนี่คือขอบข้างนะครับ เราจะเห็นได้ว่าลักษณะนะครับ มีลักษณะบังคับแม่พิมพ์หินอยู่และที่เหลือก็เป็นรอยตัดตัดตัดสวยนะครับ องค์นี้ บางคนนี่เห็นหลังบอกชอบเลยนะครับ ด้านหลังเป็นหลังกาบหมากแล้วก็มีกลุ่มที่มีนะครับทั้งลัก แดงต่างๆและกลืนไปกับเนื้อและสีออกเป็นน้ำตาล ไหมนะครับหรือเป็นลักษณะ ในแนวนี้บางคนบอกโอ้ยอย่างเงี้ยใช่ชอบนะครับนั่นนี่ก็คือรอยปริแตกด้านข้างนะครับเห็นไหมครับธรรมชาติ ผิวเนี่ยนะครับนี่ใบหน้าเห็นไหมครับกลมนะครับเกล็ดนะครับ คมเรียวจรดซุ้มมีเส้นแซมหนึ่งเส้นคือองค์นี้ไม่ชัดเท่าองค์ที่แล้วนะครับ นี่ผมให้ดูจากองค์นี้แล้วกันนะครับ หลายคนเนี่ยนะครับในอดีตที่ไม่รู้จักว่าการฝากกุวัสตือเป็นอย่างไรนะครับก็จะตีเลยว่าเนี่ยก็คือวัดระฆังก็มีนะครับ แต่เอาเป็นว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังสมเด็จโตเนี่ยอันนี้ใช่นะครับแล้วก็ เห็นไหมครับ ใบเป็นหน้าเป็นผลมะตูมนะครับมีลำคอองค์พระ องค์พระล่ำเล็กน้อยชายจีวรนะครับชัด มีเส้นนิสีธนะหรือเส้นแซมหนึ่งเส้นตีเข้าพระประธานนะครับ ซุ้ม เห็นไหมครับ มีหักมุมเล็กน้อยแบบสุโขทัยแต่ไม่เยอะนะครับแต่ก็คือไม่สมมาตร เนื้อผ้านะครับในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะแห้งแตก มีกลุ่มที่เป็นลักนะครับสอดแทรกตามรอยแตกต่างๆ นี่คือความสวยงามเลยนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ และพระเราจะเห็นนะครับมีลักษณะความคม นี่เป็นยุคปลายนะครับซุ้มชัดเจนนะครับซุ้มผ่าหวายที่ มีลักษณะที่คม ลึกนะครับ มีความลึกไม่ได้เป็นลักษณะถอดพิมพ์ที่ตื้น แต่ถ้าเจอถอดพิมพ์ที่ตื้น ส่วนหนึ่งก็จะเป็นพระกลุ่มบางขุนพรหมเนี่ยมีนะครับส่วนสัดส่วนนะครับผมเคยพูดแล้วนะครับองค์พระ สูงที่สุดนะครับอยู่เหนือซุ้มเห็นไหมครับ นะครับลำดับที่หนึ่งคือองค์พระลำดับที่สองคือซุ้ม ลำดับที่สามคือผนังนอกซุ้มนะครับอันนี้พูดไปเมื่อหลายร้อยคลิปที่แล้วนะครับ แล้ว ลำดับถัดมาคือ ผนังในซุ้มนะครับก็จะเตี้ยกว่าผนังนอกซุ้ม แล้วก็จะลาดเอียงเข้าหาองค์พระนะครับ นี่คือ ระนาบซึ่งเป็นลักษณะการแสดงฝีมือในการแกะและพิมพ์นี้นะครับเป็นพิมพ์กลุ่มหลวงวิจารณ์เจรไนยด้วยนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับ เป็นพระพิมพ์สวยงามมากนะครับ นี่ให้ดูให้ดูอีกเนื้อหนึ่งนะครับแต่ว่า เป็นกลุ่มพิมพ์เดียวกันแล้วเราจะเห็นได้ว่าฐานเขียงเนี่ยจะมีร่องรางน้ำเล็กๆอันนี้คือโชว์ฝีมือของผู้แกะนะครับ เหมือนกันหมดครับ องค์พระเห็นไหมครับลอยอยู่เหนือซุ้มนูนขึ้นมาเลยนะครับ และค่อยมาเป็น ซุ้มเป็นลำดับที่สองผนังนอกซุ้มเป็นลำดับที่สามลำดับที่สี่คือผนังในซุ้มนะครับและก็จะลาดเอียงเข้าสู่องค์พระนะครับ ถามว่าจำเป็นต้องเป็นอย่างนี้ทุกพิมพ์ไหมนะครับก็ส่วนใหญ่นะครับที่เป็นกลุ่มสุโขทัยและเป็นกลุ่มพิมพ์หลวงวิจารณ์เนี่ยจะเป็นนะครับอันนี้คือเป็นลักษณะโชว์ฝีมือแต่ถ้าเป็นอู่ทองและเป็นกลุ่มที่เป็น หลวงกลุ่มช่างสิบหมู่หลวงศิษย์หลวงวิจิตรก็จะอีกแบบหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ละองค์แต่ละพระเนี่ยมีคุณสมบัติเฉพาะนะครับที่ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองดูคุณสมบัติในเรื่องของ แม่เหล็กนะครับที่เราบอกว่าพระสมเด็จเนี่ยนะครับ มีแร่เหล็กอยู่ทุกองค์นะครับเราก็ดูไปพร้อมกันเลยครับ ก็เป็นแม่เหล็กแรงสูงนะครับ สี่พันห้าร้อย เกาที่อยู่ในมาตรฐานของเรานะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับล้มมาอ่อนๆนะครับ ซึ่งน้อยกว่านี้ก็ไม่รู้สึกนะครับอันนี้ก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งนะครับที่มีนะครับ ซึ่งเรามีการเก็บฐานข้อมูลนะครับ นับหมื่นนะครับข้อมูลเนี่ยนะครับแล้วก็หลายข้อมูลเนี่ยก็คือเป็นของที่เก่าเก็บ มาบางท่านก็เปิดเผยบางท่านก็ไม่เปิดเผยนะครับเยอะแยะนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คือ สิ่งที่พิสูจน์ได้ในหลักวิทยาศาสตร์นะครับและของเหล่านี้ มีมาก่อนที่ผมจะทำคลิปแล้วด้วยนะครับ นะครับ ซึ่งพระที่เป็นพระใหม่บางองค์เราก็ไม่สามารถที่จะทดสอบคุณสมบัติทางแม่เหล็กแรงสูงได้นะครับ นะครับคราวนี้เราดูนะครับอ่านี่ดูแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับเราก็จะเห็นได้ว่า นะครับบริเวณนี้นะครับเห็นไหมฮะเกศจริงๆเนี่ยทะลุซุ้มนิดนึงนะครับ อ่านี่คือสุโขทัยแต่ใบหน้าเนี่ยจะเป็นผลมะตูมสวยเลยนะครับตรงนี้เราเห็นเลยครับหยกหินดินเขียวนะครับอยู่บริเวณที่ชี้นี่นะครับหยกหินดินเขียว นะครับแล้วก็เนื้อพระเนี่ยคือขาว แตกลายสังคโลกสวยงามมากนะครับแตกลายสังคโลกสวยงามมาก นะครับ หยกหินดินเขียวเนี่ยเจอเยอะมากนี่พระกำแพงซุ้มกอนะครับอยู่นี่พระกำแพงซุ้มกอนะครับ นี่ก็มีหยกหินดินเขียวอีกพระนะครับเวลาดูนะครับนี่คือชายจีวรนะครับ เมื่อมีชายจีวรก็ครบละจะพิมพ์พิมพ์ใหญ่และพิมพ์พระประธาน แล้วตรงนี้เราจะเห็นแข้งสันนะนี่คือคุณสมบัติที่เป็นกลุ่มพิมพ์หลวงวิจารณ์ก็คือเข็นข้อเท้าซ้ายเนี่ยขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเส้นแซมที่เป็นเส้นพระประธานเนี่ยเส้นที่สีธนะนะโค้งขึ้น อ่าเป็นเส้นมีโค้งขึ้นปรับลงนิดหน่อยนะครับ นี่ก็กลุ่มหินดินเขียวนะครับองค์นี้สมบูรณ์นะครับในมุมมองผมนะครับปกติเราก็ไม่ค่อยเจอ ส่วนฐานเขียงนะครับขวามือเราซ้ายองค์พระเนี่ยสอบตรงนะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือเราของมาเฉียงเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็คือกลุ่มหลวงวิจารณ์ นะครับตรงนี้ก็คืออะไรครับผงวิเศษนะครับนี่พระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับ แล้วก็จะมีกลุ่มพระซุ้มกอกำแพงเพชรที่เล็กๆเล็กๆเนี่ยกระจายอยู่ตามซุ้มนะครับหินดินเขียวก็เยอะนะครับ และพระเนี่ยเนื้อแตกลายสังคโลก แต่ก็จะแห้งนะครับนี่เป็นกลุ่ม วัดระฆังที่กรุวัดสตือซึ่งองค์นี้เนี่ยมีความสวยแล้วก็สมบูรณ์แบบนะครับ มากมากนะครับ นี่เป็นกลุ่มแร่เหล็กนะครับเดี๋ยวผมให้ดู ที่หาที่กำลังหาทองอยู่นะครับ นี่นะครับ บริเวณนี้นะครับที่ไม้จิ้มฟันชี้ดูครับไม้จิ้มฟันใหญ่ขนาดนี้นะครับ เนี่ยแล้วเนื้อนะครับ ที่เราเห็นแห้งๆเนี่ยจะสวยมากนะครับดู นะครับ เนี่ยผงวิเศษนะครับอิติเจตินิเสมหาราชพุทธคุณปัทมัง นะครับ อันนี้เดี๋ยวดูด้านหลังบ้างนะครับด้านหลัง ที่มีรอยกาบหมากนะครับ นี่ก็เห็นมวลสารอยู่เยอะมากนะครับ เราเจอกลุ่มแร่เหล็กนะครับถ้าจะดูแล้วหาได้ยากจริงๆก็คือจะมีเป็น ผง ตะไบทองนะครับ ซึ่ง บางองค์ก็อยู่ด้านเนื้อในนะบางองค์ก็อยู่ข้างนอกอันเนี้ยผมดู ในรายการเนี่ยเราดูเร็วๆเราก็อาจจะไม่เจอนี่เป็นกลุ่มแร่เหล็กนะครับที่เห็นนะครับ เดี๋ยวมันนึงนะครับ ก็ ถ้าจะขาดก็ขาดไปแค่นิดหน่อยนะครับก็คือ ผงตะไบทองนะครับซึ่งบางองค์เราก็เจอแค่จุดเดียว เท่านั้นนะครับจุดเดียวเท่านั้น นะครับบางองค์ก็เจอ สองสาม จุดนะครับอ่ะ นี่เราดูอีกองค์หนึ่งครับ ที่ หลังกาบหมากออกสีแดงน้ำตาลไหม้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นธรรมชาติพระเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่ามีเสน่ห์เนี่ยรักก็จะแทรกตามรอยแตกเห็นไหมครับเยอะเลย เราก็เจอนะครับเนี่ยบริเวณนี้ก็คือ พระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับ มีลักลงตามร่องต่างๆนะครับ กลุ่มที่เป็นแร่เหล็กนะครับแร่เหล็ก แร่เหล็ก นี่บริเวณนี้นะครับขาวๆวางๆนะครับ หินดินเขียวเนี่ยเจอกระจายอยู่เลยนะครับมีนะครับ นี่นี่ก็ใช่นี่ก็บริเวณนี้ก็ใช่นะครับ นี่ก็ใช่ นะครับ อันนี้อยู่แม่พิมพ์เดียวกันสององค์นี้นะครับ แล้วก็ พระซุ้มกอกำแพงเพชรเนี่ยก็มีกระจายอยู่ในองค์พระ เนื้อแห้งแตกสวยนะครับ มีกลุ่มที่เป็น ลักด้วยนะครับกลุ่มที่เป็นน้ำว่านของเกสรน้ำอ้อยเคี่ยวที่เคลือบที่ผิวอยู่มีนะครับ นะครับ ส่วนพระเนี่ยเนื้อนะครับแตกลายสังคโลกหมดเลยนะครับเนี่ยข้างหลังเห็นไหมฮะ เหมือนเป็นเนื้อเฉพาะกลุ่มนี้ด้านหลังนะครับ นี่ ออกเป็นสีน้ำตาลไหมนะครับสวยงามนะครับ น่าจะเป็นกลุ่มที่เป็น น้ำว่านน้ำอ้อยเคี่ยวที่เคลือบผิวองค์พระอยู่นะครับบางทีก็อาจจะบังมวลสารในบางส่วน แต่โดยรวมเราก็มองเห็นนะครับนี่เราก็ตรวจทุกขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวเราลองดู กระบวนการอื่นบ้างครับ เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับนี่ผมก็อยู่วงสุภชัยนะครับที่ เอ ดี สแกนนะครับเราทดสอบเลยครับ น้ำหนักก็อยู่ในช่วงปกตินะครับ แปดจุดสองห้า กรัมนะครับ นี่การชั่ง density เนี่ยชั่งในน้ำท่านไม่ต้องกังวลนะครับพระสมเด็จแท้นะครับไม่กลัวน้ำนะครับ ถ้าปลอมมาแต่งผิววะเนี่ยนะครับทดสอบแล้วนะเป็นเมือกละลายกันหมดนะครับ นี้ การชั่งนะครับเราก็จะรู้ ค่าต่างๆนะครับโดยพระก็จะอยู่ในเกณฑ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูเกณฑ์พร้อมกันนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดสอง นะครับ ก็เราดูแบบตารางมาตรฐานนะที่เราทำไว้นะครับ ในที่เป็นเนื้อพระสมเด็จนั่นเห็นได้ว่าคะแนนที่เป็นสิบนะครับก็คือ หนึ่งจุดหกห้า ถึง หนึ่งจุดแปดศูนย์ ใช่ไหมครับซึ่งอันนี้ก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดสอง นี่คืออยู่กลางพอดีเลยกลางนะครับก็คือกลางของ ของแต้มสิบคะแนนอีกทีหนึ่งนะครับเห็นไหมครับระหว่าง หนึ่งจุดหกห้า หนึ่งจุดแปดศูนย์ เพราะเนี่ยถ้าเกิดเราตรวจค่าต่างๆแล้วอยู่ในเกณฑ์กลางทั้งหมดเนี่ยนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับแต่ว่าเกินบ้างน้อยกว่าบ้างก็ไม่เป็นไรเราก็ให้อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือไม่ต่ำกว่าแปดหรือถ้าเกาะขอบก็ต้องมาพิจารณาอีกทีหนึ่ง ที่ท่านเห็นนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องที่เรียกว่า Load Analyzer นะครับซึ่งเป็นตัวที่พูดไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับว่าพัฒนามาสู่การตรวจสารปนเปื้อนแล้วก็มีการใช้ในสากลทั่วไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้รับความนิยมที่สูงแต่ว่าในฐานะที่ เราอยู่ในบริษัทกรุ๊ปเดียวกันนะครับกับ เอ ดี Scan ในการลงทุนเรื่องนี้นะครับก็ได้นำนวัตกรรมตัวนี้นะครับเข้ามาขยายผลต่อนะครับ ในการตรวจสอบพระโดยที่บอกไว้แล้วนะครับว่าตอนนี้ขยายไปถึง พระที่เป็นเบญจภาคีเนื้อดินนะครับเพราะว่าตัวที่ตรวจสารปนเปื้อนนี้นะครับที่ได้รับ ว่าเป็นนวัตกรรมน่าจะเป็นนวัตกรรม อันดับ ที่หนึ่งของไทยนะครับที่พูดถึงของการทำ Load Analyzer นะครับ แล้วก็ในต่างประเทศเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการตรวจเฉพาะนะครับ ในหลายๆค่าซึ่งถ้าใครสนใจให้กลับย้อนไปดูคลิปที่แล้วนะครับว่ามันตรวจอะไรบ้างและเราอยู่ในจุดของผู้พัฒนานะครับไม่ได้เป็นจุดของผู้ซื้อมาใช้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการตรวจพระต่างๆเนี่ยค่าต่างๆนะครับเราจะต้องตั้งเพื่อเป็นค่าเฉพาะเพื่อหาจุดที่สำคัญจริงๆนะครับไม่ใช่แบบกวาดหว่านแหไปทั่วนะครับอันนี้ก็คืออธิบายท่านได้ฟังอีกรอบหนึ่งแล้วก็สามารถกลับไปดูในคลิปถัดไปได้ครับ ในการสแกนนะครับเราใช้เวลาไม่เกินยี่สิบวินาทีนะครับนะครับท่านจะได้เห็นในช่วงเวลานี้นะครับเดี๋ยวดูผลด้วยกันครับ นะครับตอนนี้เสร็จแล้วนะครับเราเห็นได้ว่าจริงๆเนี่ยมันมีธาตุอีกจำนวนมากตรงนี้นะครับที่ สามารถพบได้และเจออีกเยอะครับเป็นหลายร้อยแต่ว่าเรากรองสัดส่วนมาเห็นเนี่ยเราพบว่าตอนนี้เราเจอนะครับซิลิคอน ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แคลเซียม สี่สิบเจ็ดจุดหกแปด นะครับสตรอนเทียม ศูนย์จุดศูนย์สามเจ็ด นะครับซิงค์ไม่มีเหล็ก ศูน จุดศูนย์แปดสอง นะครับแม่เหล็กดูดได้ก็จริงครับแต่นี่จุดเดียวนะเราก็เจอแร่เหล็กไม่เยอะมากนะครับส่วนพวกนี้ก็ไม่มีมีส่วนของทองแดงนะครับเนี่ยแล้วก็พวกนี้คือนี่น้อยมากคือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แต่ถ้านะครับ ผมเองสุชัยเองนะครับเราเราตั้งค่าให้มันครบทุกตารางเนี่ย ค่าพวกนี้นะครับจะแทบเป็น ศูนย์จุดศูนย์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 สาม ด้วยซ้ำคืออาจจะไม่ปรากฏเลยก็ได้นั้นอันนี้คือการพัฒนาเพื่อเจาะนะครับในการหาค่าต่างๆซึ่งเนี้ยอยู่ในสัดส่วนนะครับที่ นะครับสามารถที่จะ หาความต่างได้นะครับซึ่งพวกนี้ก็จะมีส่วนแรกอื่นอยู่อีกเยอะแยะมากมายนะครับเพียงแต่ว่าเราเลือกสโคปเข้ามาแต่หากเราขยายไปเป็นระดับ ร้อยธาตุเนี่ยค่าบางอย่างอาจจะหายไปเลยเพราะเนี่ยตรงนี้คือจุดที่สำคัญครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พระองค์นี้นะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ทั้งหมดที่เป็นเกณฑ์มาตรฐานนะครับ ครับก็ต้องบอกได้ว่าพระสมเด็จวัดระฆังฝากกรุวัดสตือพิมพ์นี้หลายคนก็มองเป็นพิมพ์องค์ครูและองค์นี้มีความสมบูรณ์มากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเราได้นำพระนะครับมาสู่กระบวนการทดสอบและอยู่ในทุกๆเกณฑ์ทุกๆค่าของมาตรฐาน พี เอส ดี เอ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้องค์นี้ ก็สามารถระบุได้ว่านี่คือเป็นพระสมเด็จองค์แท้นะครับในมาตรฐาน พี เอส ดี เอ ที่ทาง เอ ดี Scan ได้ทำเอาไว้นะครับ ประโยชน์ทั้งหมดนะครับ มี คุณอนันต์อย่างยิ่งสำหรับผู้ที่อนุรักษ์นะครับผู้ที่ศรัทธาในพระสมเด็จพระจารย์โตนะครับอย่าลืมนะว่าในทุกๆองค์นะครับก็ หลวงปู่คำเนี่ยพูดว่ามีผงดำอยู่ซึ่งเป็นผงใบลานเผาทั้งหมดนั้นคือตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับท่านที่ ศึกษาสะสมนะครับหรือมีของคุณพ่อคุณแม่อย่าเพิ่งถอดใจนะครับ ใช้องค์ความรู้ที่มีนะครับแล้วเราเปิดแลบให้ทุกท่านได้มาเรียนรู้ใช้บริการนะครับโดยตอนนี้เราพัฒนาขึ้นไปอีกซึ่งต้องบอกว่า เอ ดี Scan ขณะนี้เนี่ยนะครับได้ขยายมาตรฐาน ไอ เอส โอ ไปถึง พระเครื่องอื่นๆและวัตถุมงคลเพียงแต่ว่าเราจะค่อยๆเปิดเรื่อยๆโดยเริ่มจากเบญจภาคีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับก็จะได้ตรวจเบญจภาคีกันนะครับและนวัตกรรมเราพัฒนาต่อเนื่องพัฒนาในฐานะของเจ้าของนวัตกรรมต้องใช้คำนี้นะครับไม่ใช่ผู้ซื้อเครื่องมือนะครับ เราจะไม่ใช่แบบลักษณะว่าเฮ้ยเครื่องมือนี้ดีเราไปซื้อมาแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยดีมากเลย เป็นมาตรฐานเราไปซื้อไม่ให้นะครับก็ต้องพัฒนา เพราะหากเราพัฒนาด้วยตนเองนะครับแล้วก็ร่วมกับเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญในระดับโลกแล้วเนี่ย สิ่งนี้มันจะเป็นของที่ทรงคุณค่าแล้วมันจะยั่งยืนนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องพึ่งคนอื่นอย่างเดียวนะครับ แล้วที่สำคัญเราพัฒนาอยู่บนท่านสามารถไปเช็คได้ครับในหลักการหรือมาตรฐานในเรื่องของ load analyzer นะครับหรือ load analysis ในการวิเคราะห์พวกนี้อันนี้มันนวัตกรรมตัวนี้มันเป็นตัวที่เขาใช้กันหมดแล้วในโลกนี้ ในกลุ่มของยุโรปเขาก็ใช้นะครับซึ่ง การตรวจสารปนเปื้อนเนี่ยเราก็ขยายเข้ามาสู่ในเรื่องของการตรวจพระเพราะว่านวัตกรรมดังกล่าวเนี่ยตรวจทั้งผงทั้งแป้งทั้งน้ำทั้งดินทั้งหมดนะครับและนี่คือการ ขยายผลและ up level ให้กับ นะครับกลุ่มที่เป็นการตรวจพระเครื่องด้วยโดยใช้ระบบใช้สิ่งที่เป็นมาตรฐานและใช้ในภาคอุตสาหกรรมในภาคของ ความเป็นจริงนะครับและในภาคธุรกิจเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านหมดเรื่องความกังวลได้แล้วที่สำคัญคือ lab ใน เอส ดี Scan เรายังไม่ได้จบแค่เรื่องนี้ครับในส่วนนั้นเนี่ยเราก็จะขยายไปสู่ภาคอุตสาหกรรมอื่นอีกนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านมั่นใจนะครับแล้วก็ติดตามเรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นพระที่มีความสวยงามนะครับแล้วก็ เป็นที่น่าอนุรักษ์เก็บน่านิยมอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านใดที่มีนะครับก็ลองกลับไปดูว่าที่บ้านมีแบบนี้หรือเปล่า นะครับถ้ามีก็สามารถที่จะลองค่อยๆทดสอบพิสูจน์ศึกษาไปในทีละจุดได้ครับขอบคุณที่ติดตามเก็บพระสมเด็จตามตำราครับสวัสดีครับ